ก็คือเป็นวันครบรอบที่ได้เป็นแฟนกัน ไปไหนกัน
Happy Anniversary น้องอาชนะ
Happy Anniversary จ้ะ
วันนี้ 5 ปีที่เราคบกัน 7 ปีที่รู้จักกันนะ
จ้า
แสดงว่าวันนี้ต้องพิเศษมาก คาดหวังนะเนี่ยคาดหวัง
สวัสดีครับ เย่ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Crazyus นะครับวันนี้นะฮะก็ต้องบอกเลยว่าเพิ่งจบภารกิจจาก EP ที่แล้วก็คือ EP น้องนวานะครับครบรอบ 1 ปี แต่แค่ไปถ่ายภาพกับทาง Smally Studio เฉยๆนะครับก็คือยังไม่เป็นวันเกิดนวาต่อเนื่องกันมาเลยนะฮะสภาพผมยังคงอยู่ในสภาพเดิมนะครับก็คือผมเซ็ตแบบจัดเต็มแล้วก็ชุดก็คือชุดเดิมที่ไปถ่ายแบบกับนวาเมื่อกี้นี้นะครับตอนนี้ต้องบอกว่ามีภารกิจใหม่ครับก็คือว่าหลังจากพานวากลับถึงบ้านนวาก็ไปนอนแล้วใช่ไหมครับแล้วก็ตัวผมเองนะฮะกับวาวก็จริงๆเนี่ยวันที่ 10 เดือน 10เนี่ยของทุกปีเนี่ยก็คือเป็นวันครบรอบที่ได้เป็นแฟนกัน ด้วยความที่มีภารกิจนวาตอนเช้าก็เลยทำให้อาจจะไม่ได้ไปเที่ยวกันอะไรเงี้ยแล้วก็ด้วยโควิดด้วยนะครับแต่ว่าวันนี้ตัวผมเองก็มีสิ่ง ไม่ได้แอบถ่ายก็แค่เปิดรายการของวันนี้
แอบถ่ายอะไร
พาไปดูเลยแล้วกันก็เป็นวันครบรอบของเรา2คนนะครับเดี๋ยวเราไปดูว่าเราจะไปไหนกัน
เย้ Happy Anniversary น้องอาชนะ
Happy Anniversary จ้ะเพิ่งพานวากลับมาถึงบ้านเลยเนาะแล้วก็นวากลับขึ้นไปนอนแล้วนะครับอันนี้ก็คือรถครอบครัวก็คือพานวากลับมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะไปกัน2คนโดยที่หนีลูกเที่ยว
ใช่ อย่าบอกนะว่านะ
นะครับ อย่าบอกนวานะครับก็คือไปด้วยรถคันนี้เปลี่ยนคันไปนะครับก็คือไปกัน2คนนะฮะแต่วันนี้อยากจะให้ทุกคนดูว่าข้างหน้าเนี่ยมัน เก็บของได้น้อยมากจริงๆนะฮะโชคดีที่ในกระเป๋าเก็บได้ด้วยนะฮะนี่ให้ดูมีแค่นี้เลยเก็บได้แค่นี้เลยมันเกิดมาคู่กัน
ไม่ต้องซื้ออันนั้นแยกเลยนี่
ไม่ใช่ไม่ต้องเลย
เนาะ ที่อันนั้นเขาเป็นกระเป๋าสำหรับดาวน์โหลด
เดี๋ยวเราไปดูกันว่าภารกิจวันนี้จะมีอะไรกันบ้าง
ไปไหนอ่ะ
ชิวๆสบายๆวันครบรอบ
วันนี้ 5 ปีที่เราคบกัน 7 ปีที่รู้จักกันนะ
จ้า
แสดงว่าวันนี้ต้องพิเศษมาก คาดหวังนะเนี่ยคาดหวัง
โอเคอ่ะเราไปดูกันดีกว่านะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเอารถคันนี้เข้าบ้านก่อนไป
พี่หนึ่งก๊อปปี้หนู
อะไรก๊อปปี้อะไร
หนูบอกว่าอยากมานอนโฟร์ซีซั่นจะพาพี่หนึ่งมา ทำไมชิงพามาก่อนล่ะ
ตอนนี้เป็นพี่หนึ่งพามาหนูไม่ได้พามา
ไม่เป็นไรครั้งหน้าหนูพามาก็ได้
แต่ว่าที่นี่สวยมากตกแต่งดีมาก
สวยมากเลย คือเพิ่งมา Four Seasons Bangkok ครั้งแรกนะคะ คือปกติไปของต่างประเทศ แต่ไม่เคยมานอนที่ของกรุงเทพเลย เรียกได้ว่าเป็นโรงแรมที่ดีไซน์สวยมากๆ ชอบมากเลยอะเดี๋ยวไปดูกันว่าข้างจะเป็นยังไงเนาะ เรามาอยู่ตรงสระว่ายน้ำแล้ว เรากำลังจะไปริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ
โหน้ำเชี่ยวมากบริเวณนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำนะครับแล้วก็นี่ก็เป็นตึกห้องเราจริงๆเมื่อกี้ก็อยู่ตรงแถวๆนี้แหละ
ตอนนี้นะคะ เราก็เดินมาถึงแม่น้ำแล้วนะคะ รู้สึกเคว้งคว้าง เล่นน้ำไหมพี่หนึ่ง
น่าเล่นมากเลย
<laughs> เหมือนคอนโดเลยอะ
มันอยู่คอนโดตลอดเวลา
คือแบบมี facility เยอะมากให้คนเดินเล่น มีน้องหมาก็มาได้นะคะ แล้วก็มีที่พักผ่อน แล้วก็กว้างมากที่ของเขาอะกว้างมาก
เยอะแยะมากมายใช่
Four Seasons อะเพิ่งมาครั้งแรกนะคะ ดีมาก
น่าคาเฟ่ไหมของที่เนี่ย
ไปเลยไปดูคาเฟ่อยู่ไหนอะ
ไป ข้างในอ่ะไปดูข้างหน้ากันไหม
มาเอาของ
เอาของอะไร
สั่ง LINE MAN มา
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
ของหนู ไม่เกี่ยวกับพี่หนึ่ง
นี่
เอ๊ะเราจะมากินข้าวเย็นกันค่ะที่ริว่าอิตาเลียนชื่อดังของ Four Seasons รสชาติคือนัวมากพี่หนึ่ง ดีมาก เหมือนอยู่อิตาลีเลย อันนี้เป็น special นะคะสำหรับวันนี้เพราะว่าเป็น truffle ปกติไม่ได้มีทุกวัน มาวันนี้ก็คือโชคดีที่มีนะจ๊ะ มันดีมากเส้นมันเป็นเส้นสด มันนุ่มมาก
แล้วซอสคือแบบทรัฟเฟิลแบบนัวนัวมากนัวมากแม่
ก็คือเกลี้ยงจ้าเกลี้ยงเลยจ้า
อะไรไม่ อร่อย อันนี้นะคะเป็นพิสตาชิโอจ้า แล้วก็ไอศครีมเชอร์รี่หรือสักอย่างหนึ่ง จะบอกว่ามันเด็ดมาก อร่อยมาก
Pas de soleil, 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 pas de soleil.
Good morning ตอนนี้นะคะเราจะมากินอาหารเช้ากันที่โรงแรม Four Seasons นะคะ ไม่มีคนเลยทั้งรายอาหารก็จะเป็นของเราเพียงผู้เดียว
เราไปดูกันว่าอาหารเช้าของ Four Seasons เป็นยังไงนะครับ เพราะว่าเราสองคนนี่ให้ความสำคัญกับอาหารเช้ามาก
ทำไมอ่ะ
เราอ้วน
อ๋อ อาหารเช้าคือสิ่งที่บอกว่าโรงแรมนั้นเนี่ยใส่ใจ guest แค่ไหน
ใช่ นี่คือ mindset เรานะครับ
เย่เราจะไปกินร้านอาหารจีนนะคะ วันนี้เป็นจีนเมื่อวานเป็นอิตาเลียน
วันน้องวาววันนี้มีแขกรับเชิญมาเหรอ
อะไรอ่ะพ่อ อร่อยมาก มันกรอบกรอบกรอบไปหมดเลยค่ะ เหมือนกินที่ฮ่องกงเลย อร่อยมากเลย มันอร่อยมาก อร่อยกว่าทุกที่ที่เคยกินเลย
จริงเหรอ
อร่อยจนขนลุก
แป้งมันนุ่มแล้วก็น้ำจิ้มไม่หวานเลี่ยนอร่อยอร่อยจริง
น้ำจิ้มมันแบบมันมีรสชาติที่ไม่เหมือนที่อื่นอ่ะ
ไม่เยอะไป
น้ำจิ้มไม่หวานเลี่ยน
เป็นรสชาติของที่เนี่ยที่ไม่มีที่อื่น
อืม
อืม อร่อยมาก มาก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 
หนูอะไรอะไรก็อร่อยมันดูไม่ค่อยน่าเชื่อเลยปกติน้องวาเป็นคนที่แบบว่าอะไรก็10 10 10 10
ก็น้องว่าเลือกแต่อันที่มันเป็นร้านอร่อยอยู่แล้วมันก็ต้องอร่อยสิในตามจริง
เป็นไงฮะ
อ่ะ10เต็มเท่าไหร่
ปกติน้องวาเป็นคนที่แบบว่าอะไรก็10 10 10 10
อะไรก็10 10 10 10
อร่อยมากรสชาติมันแบบมันมีอะไรซ่อนอยู่
นัวมาก สำหรับใครก็ตามนะครับที่ชอบคลิปของเรานะครับในช่อง Crazyus ของเรานะครับ อย่าลืม
กดติดตาม
เอ้ยกระดิ่ง เอ้ย subscribe กดไลค์กดแชร์
กดไลค์
กดแชร์
กดทุกอย่างเท่าที่จะกดได้เลยนะคะ
และเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยครับแล้วเราจะพาทุกคนไปบ้านไปกินไปเที่ยวไปดูไปทุกอย่างในทั่วโลกเลยครับ บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ